มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ทรงเผยภาพความทรงจำน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 13 ตุลาคม Facebook HRH Princess สิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้โพสต์รูปแล้วก็เรื่องราวสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ความว่า 1927 ถึง 2016 ในรูป เด็กผู้หญิงทอมบอยคนนั้นกำลังเรียนอยู่ชั้นป.4 เนื่องในงานอะไรสักอย่างที่ทั้งสองพระองค์เสด็จมาเสวยค่ำในงานเด็กน้อยก็ได้รำถวายพระพร จากที่เรียนมาต่อหน้าพระพักตร์ทั้งสองพระองค์ และได้เข้าไปกราบท่านใกล้ๆ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชุดและกราบท่านอีกครั้งก่อนกลับบ้าน ความทรงจำของท่านหญิง และภาพที่2 1927 ถึง 2016 ในรูป เด็กผู้หญิงทอมบอยคนนั้นอยู่ป.4 และเพิ่งกลับจากโรงเรียน โดยในทุกวันศุกร์เด็กหญิงต้องกลับหัวหินไปเฝ้า และใช้เวลาอยู่กับทูลหม่อมปู่และสมเด็จย่า เมื่อถึงหัวหินก็ต้องรีบไปกราบพระบาทรายงานตัวทันที ในภาพคือท่านยื่นพระหัตถ์มาแตะที่หัว แล้วก็ส่งกลับไปที่รถ เพื่อทำพระทนต่อ จากนั้นเราก็รีบลงจากรถและไปกราบสมเด็จย่าต่อเลยทันที ก่อนไปวิ่งเล่นตามภาษาเด็กๆ ผ่านไปเร็วจัง แต่ความรักไม่เคยจางหาย #ความทรงจำของท่านหญิง ขอขอบคุณที่มาจาก HRH Princess สิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ